แต่มันมีความผูกโยงทางจิตใจที่ที่เราเห็นความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านั้นนะครับ เห็นหน้ากันพี่น้องพ่อแม่เราก็เรียกกันอย่างเงี้ย มันก็เลยเกิดเป็นความความสนิทเหมือนญาติพี่น้องที่เราคุ้นเคยนะครับ ผมก็อาจจะ เป็นคนตรงไปตรงมาคืออะไรไม่ได้ ผมก็จะบอกว่าไม่ได้ ก็อันนี้คือสิ่งที่ผมมีจริงๆ ผมไม่ได้เป็นคนที่เยอะ ผมเป็นคนง่ายมาก แต่ขอให้อยู่ในเกณฑ์แล้วการที่อยู่ในเกณฑ์มันจะถึงเป้าหมายที่ตัวเกษตรกรได้เอง อันนี้คือคือหลักการของผมนะ ผมจะทำงานค่อนข้างจะจะชัดเจนกับการทำงาน เพราะเราเราก็หนึ่งเราแบกตัวเอง คือถ้าผมทำเสียผมก็อยู่ในสังคมลำบาก ผมคงไม่ทำเรื่องนี้แน่นอน เพราะว่าเราเราเราก็ยังไม่ได้ อ่าใกล้ถึงฝั่ง <laughs> เราก็ยังอยู่กับสังคมอีกมาก ก็ต้องต้องต้อง
ไม่ใกล้ถึงฝั่ง
ต้องทำให้มันดีๆไม่ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่า
เต็มที่ใช่ไหม ไปหันหน้ามานี่แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเราเรา
อีกอีกห้าปีท่านนี้จะมาเป็นเกษตรกร
ยัง รับเป็นสมาชิกนำเลยเด้อ
เออก็เลย
เมื่อกี้นั่งในรถเราจีบเรื่อง
เออ
ระบบไอ้เนี่ยระบบ
เออ
ระบบให้น้ำอัตโนมัติอยู่
ครับ ครับ
อ่าเนี่ยกำลังจีบอยู่
ครับ ครับ
รับรถเลยเด้อ
แล้วก็ครับแล้วก็ทางทางผมเองแล้วก็ทางผู้บริหารทาง อ่าคณะเนี่ยคณะเขาก็จะมีแผนอย่างอย่างเช่นผมก็คิดอยู่เรื่องของการปักหมุดเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ก็คิดไว้อยู่เบื้องต้นนะครับแล้วก็ส่วนท่านอธิการก็จะมีโครงการยุทธศาสตร์อะไรต่างๆลงมาเนี่ยมันมีเยอะเพราะว่าแล้วก็ทางมูลนิธิสุริยะถ้ามันเป็นต้นแบบแล้วผมคิดว่าทางท่านสมคิดแล้วก็น้องจูนแล้วก็ทางคณะทำงานเนี่ยอาจจะไปขยายผลในภาคกลางอาจจะพามาดูไงมันมันมีไปเยอะครับเชื่อเถอะว่าเราไม่ได้อยู่แค่นี้แต่เราจะไปอีกไกลแต่แต่มันคือถ้าเราใจร้อนมันอาจจะไม่ทันใจเราแต่ทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลาในการ